Fighting till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D Review กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนออาวุธกิจกรรมเซตนะครับผมมีชื่อว่า Summer Spirit Set นะครับผมก็จะเป็นอาวุธเก่าที่ผมอาจจะยังไม่เคยนำเสนอในอื่นนะครับผมแต่ในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผม ผมก็มีอาวุธนานแล้วนะครับผมก็เหลือแต่เพชรว่างเปล่านะครับผมอาวุธแรกมีชื่อว่า Enchanted Arthur นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธปืนหลักระดับความเทพยิงระยะไกล 97 บรรจุกระสุน 35 นัด เดินเร็ว 65 สามารถยิง automatic ทำให้ศัตรูติดพิษ และสามารถดูดเลือดนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นอาวุธแรกที่แบบเป็นอาวุธไม่มีการดูดเกราะนั่นเองนะครับผม อาวุธที่ 2 ครับมีชื่อว่า Magical Boom อาวุธที่ 2 ครับผมมีชื่อว่า Magical Boomerang นะครับผม มีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธ special แล้วก็อยู่ระดับความเทพ ยิงระยะไกล 69 บรรจุกระสุน 6 นัด เดินเร็ว 85 สามารถยิงบูมแมลงแล้วย้อนกลับได้ ทะลุกำแพงและทำให้ศัตรูยิงทะลุผ่านนั่นเองนะครับผม และเอาสุดท้ายก็มีชื่อว่า Spirit Mask นะครับผม มีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธชนิด Heavy อยู่ระดับความเทพ ยิงระยะไกล 62 บรรจุกระสุน 50 นัด เดินเร็ว 50 สามารถเป็นการปล่อยชาร์จ และสามารถสร้างโล่ สามารถยิงเป็นระเบิดนั่นเองนะครับผม และเมื่อคุณได้อาวุธทั้งหมด 3 อันอย่างเหล่านี้นะครับ ก็จะได้ความสามารถเซตของโบนัส ก็คือสามารถเพิ่มเลือดและเกราะได้ค่อนข้างดีนะครับผม ก็จะเป็นความสามารถเซตของ Summer Set Spirit นะครับผม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกลับดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม พร้อมยิงเวลายิงปุ๊บมันจะทำให้ศัตรูติดพิษนั่นเอง แต่ข้อเสียของอาวุธนี้ก็คือการยิงปุ๊บมันจะค่อนข้างจะแบบช้านะครับผมแต่ถ้าเกิดแนะนำนะเล่น map แคบๆมันจะดีกว่า แต่ก็ถึงแม้จะยิงไม่เพิ่มก่อนนะแต่มันก็แบบมันยังพอแบบ พอใช้ได้นะครับผมแต่ไม่ได้ถึงกับแย่เสมอไป ถ้าเกิดว่ายิงหัวปุ๊บมันแรงนะครับผม ถ้าศัตรูมันเจออาวุธประเภทแบบกันระเบิดเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะมีข้อเสียนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอาวุธนี้เนี่ยเวลายิงปุ๊บมันเป็นปืนระเบิดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลย โอเคอย่างที่เห็นว่ามันก็ถือว่าแบบ โอเคได้อยู่นะอาวุธสองอาวุธบูมแมลง เวลายิงปุ๊บ ขว้างแล้วเหวี่ยงไป แต่ข้อเสียคือเวลาต้องยิงปุ๊บมันจะแบบรีกลับแล้วแต่อาจจะยิงค่อนข้างยาก และอีกอาวุธหนึ่งที่แบบส่วนตัวนะอาวุธผมเล่นอาวุธนี้มันจะยากไหมยากอยู่นะถ้าเกิดเล่น map แคบๆมันจะดีกว่า ปาเข้าไป เยับโอ้โห กว่าจะยิงถ้าเกิดว่าโดน one shot อะคือแบบศัตรูมันต้องอยู่นิ่งๆเท่านั้นนะครับผมหรือแบบถ้าเกิดจังหวะดีๆเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะโดนแบบโอ้โหแบบประชิดตัวเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างๆปุ๊บมันจะยิงแบบไม่ค่อย one shot สักเท่าไหร่นะครับผมเป็นการทดสอบเท่านั้นเอง ต่อมาอาวุธสุดท้ายก็อาวุธเป็นแบบเป็นโล่นะครับผมสังเกตว่าเป็น shield ก็คือโล่การได้นี่ สามารถกันนั่นแต่ว่าข้อเสียของอาวุธนี้ก็คือแบบถ้าเกิดว่ากระสุนเนี่ยตอนเริ่มต้นเกมประมาณ100นะครับโอ้โหอะไรที่แบบมันถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเกิดว่าคุณมีอาวุธเกี่ยวกับโล่แบบเป็นโล่แบบเป็นอีกแบบหนึ่งของอัศวินเนี่ยมันจะดีกว่าแต่อันนี้เนี่ยมันกระสุนมันน้อยไงแต่ข้อเสียคือแบบมันแค่ยิงได้แต่อีกอาวุธหนึ่งที่เป็นแนวโล่แบบพุ่งได้อันเนี้ยผมว่าดีกว่านะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีโล่แบบเป็นพุ่งนะครับผมก็มาแทนอันนี้ได้นะครับผม แต่ถามว่ามันมีข้อดีของใช้โล่มีไหมมีครับผมแต่ว่าเล่นแมมยึดแคนก็สามารถทำได้แต่ต่อข้อควรระวังนะหากว่าคุณกดชาร์จปุ๊บแล้วเปลี่ยนอาวุธอื่น มันจะเสียกระสุนฟรีนะครับผมอันนี้ก็แบบอย่า เปลี่ยนอาวุธขณะที่ผมแบบถือโล่นะครับไม่งั้นจะแบบการปุ๊บมันจะแบบพังเลยนะครับบอกง่ายๆคือแบบกระสุนหมดเลย แต่มันกันระเบิดไหมมันก็แบบมันมีข้อเสียของกันแบบหากว่าคุณใช้อาวุธนี้แล้วมันเจออาวุธประเภทการสะเก็ดระเบิดเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะไม่สามารถกันได้นะครับผม ผมก็เคยลองแบบใส่ศัตรูนะครับปืนสะเก็ดระเบิดถือว่าเข้าดีนะครับผม ต่อมาแหม่มสระน้ำ ถึงแม้ปืนนี้อาจจะแบบ3เซตนี้มันเป็นอาวุธแบบประเมินต่ำไปก็ตามนะแต่ว่าถือว่าแบบสำหรับเป็นผู้เล่นใหม่แล้วเจอแบบ คนแบบธรรมดาธรรมดาแบบคนเล่นเล่นใหม่ๆก็ถือว่าพอได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเจอประเภทคนเก่งๆหรือโปรเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โหบอกไว้ก่อนอย่าหาใช้อาวุธนี้เซตนี้เลยเด็ดขาดนะครับผม ไม่งั้นก็โดนถูกลุมอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ผมยกให้อาวุธไหน3อันที่ดีที่สุดสำหรับผมนะผมยกให้ปืนของโล่ดีกว่าเพราะว่าโล่เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีโล่แบบ การต่างๆนะก็แบบทำได้นะอย่างเช่นกับดักระเบิดพื้นในตอนยึดแขนสามารถสบายนะครับผมอันนี้ก็แบบ แนะนำนะแต่ว่าควรจะ ทรัพยากรกระสุนดีกว่า แต่ว่าปืนนี้เนี่ยถามว่าเวลายิงศัตรูแบบถ้ายิงหัวเน้นๆนะมันก็แรงนะแต่ถ้าเกิดว่ายิงแบบระยะไกลแล้วไม่โดนอันเนี้ยอันนี้ถือว่าแบบเสียเปรียบนะครับผม และที่สำคัญคือกิจกรรมนี้นะครับก็สังเกตว่าผมเก็บชิ้นส่วนแบบเป็น เห็นข้างบนบนหัวพืชได้เปล่าถ้าเกิดสังเกตก็หมายความว่าแบบกิจกรรมนี้ก็เพิ่งเริ่มขึ้นนะครับผมก็ มันนำเสนอเกี่ยวกับ อาวุธเซตเก่าของอาวุธเป็นแนวเลือดนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปเก่านะครับผมอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยแต่ผมก็รีวิวไปแล้วเมื่อคลิปปีก่อนนะครับผม มีคนก็ได้อาวุธเก่าไปแล้วก็ถือว่าคุณโชคดีนะครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่มีอาวุธ เก่าๆนะครับผมก็จะ สามารถทำกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับผม แต่ถามว่าผมจะทำกิจกรรมแบบไปดินำเสนออาวุธซ้ำไหมก็อาจจะไม่แบบนะครับผมเพราะว่าผมมีแล้วนะครับเนื่องจากว่าบางอาวุธก็มีการปรับ nerf เป็นเรื่องปกตินะครับอ้าวโหป้าเล่นปุ๊บโอ้โหยากอยู่นะนี่นะ กว่าจะโดน นี่แหละหนึ่งที อึ๊บมูแมลงโอ้ยโอ้ยแหลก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  นี่แหละครับคืออาวุธข้อเสียของมุมแมลงนี่มันเป็นอะไรที่แบบ ยิงปุ๊บโอ้โหมันก็ช้าบ้างนะครับผม แต่ว่าต้องศัตรูต้องอยู่นิ่งๆมันถึงจะโดนนะครับผมถ้าศัตรูแบบเดินช้าๆมันยังพอโดนได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเดินไวโอ้โหผมยิงปาไม่โดนเลย โดดไปถ้าเกิดว่าศัตรูโดดไปแล้วหลบไปโอ้โหนี่เล่นยากนะ และถ้าเกิดว่าเรายิงสามารถยิงทะลุกำแพงได้ยิงทะลุกำแพงได้เช่นกันครับผม บอกไว้ก่อนเลยอันนี้ส่วนตัวนะมันก็แบบ มันแบบดูดิ ปาไม่โดนอีกแล้ว โอเคปะเล่นสวยๆเล่นไปชิดตัวนั่นแหละมันจะคุ้มตั้งแต่ต้องแลกไปด้วยแบบถ้าเกิดศัตรูเจออาวุธหนักๆปุ๊บไม่รอดครับผม ต่อมาอาวุธ โล เนี่ยกันนี่เนี่ยกันได้สองเนี่ยกันแน่ดีนะที่ผมใส่ผ้าคลุมการสถานะ กันแบบติดเลือดไหลอันนี้ก็ถือว่าแบบพอช่วยได้นะครับผมเนี่ยอาวุธถ้าเกิดแบบสามารถกันโลแต่ เปิดแค่ปุ๊บมันมีแค่100โอ้โหแบบเสียเปรียบเลย ไม่แน่ เจออาวุธโลแล้วยิงมันก็แบบ พอแบบนี่เนี่ยตาได้บ้างแค่ไม่นานนะครับผม ตอนนี้เหลือ50แล้วครึ่งหนึ่งยังไม่ใช้แบบโอ้โหแบบเยอะเลย ดูดิว่ามันการดู ต้องระวังดีๆ ไม่โดน อย่างเราผมก็ได้ใส่เซตกันระเบิดไว้ก่อน นี่นะครับอาวุธ3เซตก็แบบมันเอาไว้เล่นแบบช่วงแบบคนเล่นเริ่มต้นเกมมากกว่านะครับผม มายิงปึ๊บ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 ไม่โดน อ่ะโล่ขอลองโล่หน่อย นี่แน่ อ้วก มานั่นน่ะไม่โดนอีกแล้ว เป็นสวยๆปืนกล ติดระเบิดโอเคโดนสัตว์เลี้ยงโจมตีขอบคุณครับ ผมแรง ปึ๊บไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหโอเคปาแบบทะลุกำแพง ไม่ไง นี่แน่ double kill โอ้โห triple kill โอ้โหทะลุกำแพงได้นั่นไงว่าแล้วดี นี่ถ้าเกิดเล่นแบบนี้มันยังพอโอเคอยู่ส่วนตัวนะถ้าว่าอาวุธ3เซตนี้ก็เอาไว้เล่นแบบไหนมากที่สุดผมขอแนะนำมาเน้นแบบ teamfight จะ ดีกว่านะครับผมแล้วแม้กระทั่งถ้าเกิดเล่นแบบมีแต่บอทก็ยังโชคดีนะครับผม อันนี้ก็แบบแนะนำสำหรับอาวุธ3เซตเท่านั้นนะผมแต่ถ้าเกิดเป็นโล่ผมถ้าเป็นโล่นะผมให้ยึดแคนมากกว่าครับ อันนี้คือส่วนตัวนะก็เป็นอาวุธที่แบบยังพอมีประโยชน์นะครับผมแต่อาวุธ2อันเนี้ยเอาแบบไม่แนะนำนะแต่สำหรับผมในแค่แบบทดลองใช้เท่านั้นนะครับผม ในคลิปนี้เท่านั้น แต่สำหรับใครที่อยากจะใช้แบบ3อาวุธนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผม ถือว่าผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งเป็นอาวุธเก่า แต่กระสุนโล่หมด นี่ครับคือข้อเสียถ้าเกิดเจอศัตรูเยอะๆแล้วโดนยิงรุมเมื่อไหร่ปุ๊บ แบบโล่มันจะพังได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องมีข้อจำกัดดีๆ นี่แหละ เล่นอาวุธนี้ไปปุ๊บมันก็รู้สึกแบบ มันอาจจะอึดอัดนิดนึงนะแต่ก็แบบถือว่าแบบเอาเท่าที่เล่นได้เท่านั้นนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมก็แบบ คิดเห็นอย่างไรจากดู หรือใช้อาวุธนี้ก็บอกคอมเมนต์นะครับผม ก็จบครับสำหรับรีวิวอาวุธกิจกรรมเซตเก่านะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าก็ถือว่าเป็นอาวุธหนึ่งที่แบบพอแบบได้นะครับผมก็ถือว่าผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้หรือมีข้อมูลผิดพลาดเป็นประการใดผมต้องขอกราบขออภัยทันทีด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
Living till the end, you know who I am. I crossed the river through the fire, chasing for the light. The light shines through my eyes.